คุณเป็นสายกินแบบไหน
พี่ๆ กินไข่กับผักไปนะ หมูกับไก่เดี๋ยวขวัญจัดการเอง
กินแบบตะกะ
นี่มีช้อนกลาง
กินแบบผู้ดี กินแบบเก็บของอร่อยที่สุดไว้สุดท้าย
พี่หลิวคะหนูขอนะคะ
มันเหลืออยู่แค่สองชิ้นนะ เฮ้ยมาแย่งพี่ทำไมอ่ะ
หรือกินแบบไม่สนใจใคร ไม่ว่าคุณจะเป็นสายกินแบบไหน ก็ไม่ควรกินทิ้งกินขว้าง ถามว่าทำไมนะหรือ คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยของเรามีปริมาณขยะมากถึง 5,000 ถึง 6,000 ตันต่อวัน มีหลากหลายประเภท โดยเฉพาะขยะอาหาร หรือ Food Waste มาจากอาหารที่กินเหลือในระดับครัวเรือน ซึ่งเป็นเศษอาหารจากวัตถุดิบเหลือใช้ จากกระบวนการผลิตอาหาร หรือแม้แต่อาหารที่เหลือจากการจำหน่ายตามห้างร้าน คิดเป็น 64% ของขยะทั้งหมด
อ้าวแล้วคุณเป็นใครเนี่ย
ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินผ่านมาเท่านั้น
จากข้อมูลโครงการสิ่งแวดล้อมของสหประชาชาติ UNEP ระบุว่า 1 ใน 3 ของอาหารที่ผลิตขึ้นทั่วโลกในแต่ละปี หรือประมาณ 1.3 พันล้านตัน จะกลายเป็นความสูญเปล่าทางอาหาร และถูกปล่อยให้เน่าเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ ซึ่งอาจก่อให้เกิดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง 3.3 พันล้านตันต่อปี จำนวนอาหารที่ถูกทิ้งขว้างเหล่านี้มีมูลค่ารวมกันกว่า 31 ล้านบาท ซึ่งเพียงพอที่จะนำไปเลี้ยงดูผู้คนที่หิวโหยได้มากถึง 870 ล้านคน และจากสถานการณ์ขาดแคลนอาหารของประชากรโลก ผู้คนที่อดอยากหิวโหยจำนวน 870 ล้านคนนั้น จำนวนเกินกว่าครึ่งหรือราว 552 ล้านคน อาศัยอยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งนับรวมประเทศไทยด้วยเช่นกัน
กินต่อ กินต่อ กินต่อ
คุณคิดมากไปเปล่า
คุณอะคิดว่าอาหารที่กินเหลือเป็นเรื่องไกลตัว
คุณอาจมองปัญหาขยะว่าเป็นเรื่องไกลตัว และไม่มีผลกระทบเกิดขึ้น แต่แท้จริงแล้ว ผลกระทบของขยะอาหารในด้านสิ่งแวดล้อมนั้นนำไปสู่การปล่อยก๊าซมีเทนที่รุนแรงกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 14 เท่าของขยะ
โอ้ยอิ่มแล้วอ่ะ น้องเช็คบิล
ถ้าอาหารที่คุณกินเหลือเนี่ยถ้าคุณคิดว่านิดเดียวอ่ะ
ถ้าเกิดอาหารทั้งหมดที่เราคิดว่าทิ้งแค่นิดเดียว แต่พอคูณด้วยคนไทย 66 ล้านคน มันเป็นจำนวนมหาศาลแค่ไหน ถ้ามันถูกเก็บเรียบร้อย ก็จะไปอยู่ที่กองขยะ แต่กองขยะมันก็ไม่ใช่แค่กองขยะเฉยๆ แต่มันคือมลภาวะ มีสิ่งที่ตามมามากมาย มีการย่อยสลายที่มีจุลินทรีย์ จะเห็นว่ามีนก หนูแมลงเข้ามาเกี่ยวข้องจะเห็นว่ามีเชื้อโรคจำนวนที่มากขึ้น แล้วก็แพร่ไปยังแหล่งน้ำ จะเห็นว่ามันมีกระทั่งการสร้างก๊าซขึ้นมา แล้วก๊าซนี้กลายเป็นก๊าซเรือนกระจก ก็เกิดภาวะโลกร้อน ซึ่งจริงๆทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นตั้งแต่เราทิ้งเศษอาหารตั้งแต่ครั้งแรก เรื่องมันยาวไปหมด แต่เราไม่เคยมองถึงความเชื่อมโยง หรือปัญหาที่ตามมา ประชากรส่วนใหญ่หลายร้อยล้านคนทั่วโลก ตกอยู่ในสภาวะขาดแคลนอาหาร แต่อาหารที่ถูกผลิตได้บนโลก 1 ใน 3 กลับถูกทิ้งลงถังขยะอย่างไร้ความหมาย ซึ่งอาหารที่ถูกทิ้งนั้นเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ส่งผลทำให้หลายๆเมืองทั่วโลกต้องเผชิญกับปัญหาขยะล้นเมือง เพราะอาหารคือชีวิต อย่ากินทิ้งกินขว้าง อีกทั้งอาหารยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และลดปัญหาทรัพยากรธรรมชาติให้เพียงพอต่อผู้บริโภคอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต
พวกคุณคิดได้หรือยังล่ะ
ครับเข้าใจแล้วครับ